สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันกับเกม Dragon Raja ReRise นะครับ วันนี้ผมจะพามาแนะนำทุกคนนะครับ เกี่ยวกับการเลือกใช้ตัวละครแท้งหรือว่าตัวละครสายป้องกันนะครับ ซึ่งตัวละครสายป้องกันเนี่ยสามารถไปได้กับทุกทีมนะครับ ถ้าเกิดตัวบุพเพของเขาเนี่ยมันไม่ค่อยโอเคกับทีมหลักของเราเนี่ยเราก็สามารถเลือกใช้ได้ตัวเดียวก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมก็เลือกใช้เป็น นอร์ตันนะครับ คู่บุพเพของเขาก็คือ พาไปดูนะครับ มันต้องดูตรง
仲間。
เดี๋ยวนะ <laughs> ผมก็ลืมว่ะ ตรงนี้นะ จริงๆเราดูตรงเมื่อกี้ก็ได้นะผมขออภัยครับ
仲間。
นี่คู่บุพเพของเขาก็คือคอนสแตนตินนะครับ เมื่อใช้งานเมื่อเข้าสู่ต่อสู้พร้อมกับคอนสแตนตินเนี่ย เมื่อต่อสู้การป้องกันบวก 30% เมื่อตัวเองอยู่ในสนามรบ หากคอนสแตนตินแพ้ เอฟเฟกต์ราชาบอลและไฟของตนเองเนี่ยจะสืบทอดต่อ skill ของคอนสแตนตินนะครับ ซึ่งมันสามารถใช้ร่วมกันได้ แต่ผมแนะนำว่าเราสามารถเลือกใช้นอร์ตันอย่างเดียวก็พอนะครับ คอนสแตนตินเนี่ยไม่ต้องใช้ก็ได้ เพราะว่ามีตัวละครอื่นที่ค่อนข้างที่จะเก่งกว่าคอนสแตนตินในทีมนะครับ ตัวละครที่ทุกคนควรมีสำหรับสายป้องกันหรือว่าแท้งเนี่ย ตัวที่1แนะนำเลยที่ควรจะมีเลยก็คือนอร์ตันนะครับ ถ้าเรางบน้อยเนี่ย เราสามารถใช้เป็นตัว 3 ดาวขึ้นไป แล้วก็ไปเก็บเศษจากคฤหาสน์ได้นะครับ เพราะว่าตัวละครพวกป้องกันเนี่ยมันสามารถไปได้กับทุกทีมนะครับ ตัวนอร์ตันเองเนี่ยนะครับ skill เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับ มันสามารถลด damage ของตัวเองแล้วก็ลด damage ได้แบบทั้งทีมนะครับทำให้การโจมตีเนี่ยมันไม่ค่อยจะเข้าเท่าไหร่นะครับ เวลามันกางอาณาเขตไฟนะครับ ในการสู้ PVP เนี่ยค่อนข้างที่จะ OP มากๆเลยนะครับ เพราะว่า skill ของมันเนี่ย เพราะว่าตัวละครแท้งในอนาคตเนี่ยก็จะไม่มีแบบนี้นะครับ นอร์ตันเนี่ยจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่ทุกคนควรที่จะสุ่มมาใช้นะครับ ถ้าเซิร์ฟใหม่ๆเนี่ยยังไม่เข้าเนี่ยก็สามารถซื้อตั๋ว limited ดองแล้วก็ไปสุ่มเขาได้นะครับ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะเก่งนะครับ เก่งในที่นี้ก็คือแบบไปได้กับทุกทีม แล้วก็เจอทีมไหนก็ไหวหมดถ้าตัวละครมันพอๆกันนะครับ ตัวละครแนะนำตัวที่1ที่เก่งเลยก็คือนอร์ตันนะครับ ที่ทุกคนควรที่จะหามาใช้นะครับ แต่มันจะทำยาวได้ดาวยากหน่อยเพราะว่ามันเป็นตัวละคร limited นะครับ มันไม่เหมือนตู้ธรรมดานะครับ อันนี้ตัวเฟนริวยังไม่เข้านะครับ ตัวที่2ตัวที่เก่งเลยแนะนำเลยก็คือโคเอรุนะครับ โคยรุนี่ก็ค่อนข้างเก่งเลย เป็นตัวละครตัวที่ 2 ต่อจากนอตันที่ควรจะ มีถ้าเราทำนอตันไม่ได้ เราสามารถทำโคยรุได้นะครับ สามารถสุ่มได้จากตู้ธรรมดานะครับ อันนี้ผมก็ปั้นเป็น UR แล้วนะครับ ปั้นก่อนที่นอตันจะเข้าเกมนะครับ ตอนพอนอตันมาเนี่ยผมก็เลยเลือกที่จะสุ่มนอตันน่าจะคุ้มค่ากว่านะครับ เดี๋ยวเราไปทำ5ดาวโคยรุต่างหากเดี๋ยวก็จะเก่งขึ้นนะครับ พอ 5 ดาวแล้วเนี่ยผมอาจจะ โยกมาแทนนอตันก็ได้นะครับ skill ของเขานะครับ เมื่อเปิดใช้งานคู่หู 5 ดาวเนี่ยภายใต้สถานะ ต่อเนื่อง Black Day เมื่อฝ่ายศัตรูโจมตี unit ฝ่ายตนเอง โคยรุเนี่ยจะเพิ่มสถานะเผาไหม้ให้กับ unit ของฝ่ายตนเอง 1 ชั้น เป็นเวลาต่อเนื่อง 2 รอบนะครับ คือเวลาโคยรุ ulti เนี่ย มันจะลด damage ด้วยนะครับทำให้ ตัวละคร ของทีมเขาเนี่ยโจมตีเราไม่เข้านะครับอย่างเนี้ย เมื่อโจมตีฝ่าย unit ทั้งหมดจะสร้าง damage กายภาพ 96%และสร้าง Black Day จำนวน 1 อันในสนามรบฝ่ายตนเอง ที่สามารถดูดซับ damage 50%จาก HP ตนเองได้ต่อเนื่อง 2 รอบก็คือ ง่ายๆเลยก็คือลด damage ที่ได้รับลดลงอะไรประมาณนี้นะครับ เขาอาจจะแปลได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ดูดซับ damage นะครับ ตัวละ โคยรุเนี่ยแนะนำให้หามาถ้าเราไม่มีนอตันนะครับ อันนี้คือตัวละครสายแท้งตัวที่ 2 ที่ควรจะแนะนำนะครับ ถ้าใครมีเอลีแล้วเนี่ยสามารถใช้ลงแทนคู่กันได้เลยนะครับ เพราะว่าเขามี ไอ้ตรงนี้คู่กันนะครับ เมื่อมีเอลิอยู่ในทีมเนี่ย HP ของโคยรุเนี่ยก็จะ บวก 15%นะครับ เนื่องจากเขาเป็นพ่อลูกกันนะครับ แล้วเอลิเวลามีโคยรุในทีม เอลิก็จะบวกพลังโจมตีขึ้นไปอีกตามเปอร์เซ็นต์บุพเพของเราที่ เราได้อัพขึ้นมานะครับ ส่วน ตัวที่ 3 ที่ควรต่อจากโคยรุหรือว่านอตันเนี่ยที่ควรจะมีอันนี้ผมเรียงระดับความเก่งให้เลยนะครับ ก็คือฟิงเกอร์ ฟิงเกอร์ถ้าเล่นคู่กับนอร์มานี่จะเก่งมากๆเลยนะครับ เขามีบุพเพคู่กับนอร์มานะครับ เมื่อเปิดใช้งานเมื่อเข้าต่อสู้พร้อมกับนอร์มาเมื่อต่อสู้จะมีโอกาส 30%สุ่มยั่วยุ unit ฝ่ายศัตรู 1 ตัวต่อเนื่อง 1 รอบนะครับ ก็คือจะทำให้ ฝั่งตรงข้ามเกิดอาการโกรธนะครับ แล้วก็เลือดเนี่ยจะลดเยอะขึ้นนะครับ แล้วถ้าใครใช้นอร์มาคู่กับฟิงเกอร์เนี่ยแนะนำให้ใช้เป็นทีมของ ซีซ่านะครับจะ ดีที่สุดนะครับ skill ของฟิงเกอร์นะครับก็คือเมื่อโจมตีฝ่ายศัตรูทั้งหมดจะสร้าง damage กายภาพ 96%และฟื้นฟู HP ตนเอง 15%และเพิ่มเสริมกำลังบอลให้ตนเองต่อเนื่อง 2 รอบนะครับ เสริมกำลังบอลคืออะไร อัตราสะท้อน damage ผู้ครอบครองบวก 25%และหลัง ถูกโจมตีเนี่ยโดยตรงจะมีโอกาส 50%ฟื้นฟู HP ตนเอง 7.5%ระหว่างที่มี แผลอยู่จะเปิดใช้งานมากสุด 3 ครั้งนะก็คือถ้าเลือดลดลงเรื่อยๆ หรือว่าโดนการสะท้อนนะครับเขาก็จะสะท้อน damage กลับคืนไปอีก แล้วก็จะเด้งเลือดของเราให้ถึกขึ้นนะครับ แล้วก็ยิ่งมี Norma Heal เนี่ย ก็จะดีขึ้นแต่มันเป็น ก็คือมันไม่ค่อยก็คือระดับที่ 3 แล้วกันนะครับ ในวันที่อัดคลิปนี้นะครับ ตัวแท้งเก่งๆก็ยังจะไม่เข้ามากฟิงเกอร์ก็จะเป็นอันดับ 3 ของ สำหรับสายแท้งนะครับ เมื่อเปิดใช้งาน 3 ดาวเนี่ย เสริมกำลังบอลการป้องกันและสะท้อนต้านกายภาพนะครับ ยิ่งสะท้อนการโจมตีนะครับ พอ 5 ดาวแล้วเนี่ย หลังเพิ่มพลังวาจาโจมตีโดนเป้าหมายจะมีโอกาส 30%ที่จะยั่วยุเหมือนเดิมนะครับ เป้าหมายต่อเนื่องหนึ่งรอบ เมื่อถูกโจมตีหากเป้าหมายไม่อยู่ในสถานะยั่วยุจะมีโอกาส 20%ที่จะเพิ่มยั่วยุต่อเนื่องหนึ่งรอบ เมื่อบังคับผู้ครอบครองให้ลงมือจะใช้การโจมตีทั่วไปโจมตีเพิ่มก็คือจะโจมตี แล้วก็จะสะท้อน damage ด้วยนะครับ แล้วก็จะเด้งเลือดอะไรประมาณนี้นะ แต่ผมมองว่ามันยังไม่คุ้มเท่าไหร่ที่จะ เป็นแบบนี้นะครับ ใช้พวกนอตันโคยรุ ดีกว่าที่จะมาสุ่มฟิงเกอร์นะครับ ผมแนะนำให้เป็นโคยรุนะ เพราะมันอยู่ตู้ธรรมดานะครับ ส่วนฟิงเกอร์ก็อยู่ตู้ธรรมดาเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัดทิ้งได้เลยเราหาได้อยู่แล้วนะครับ ไปสุ่มตู้ธรรมดาก็จะคุ้มค่ากว่านะครับ ส่วนตัวที่4เนี่ยไม่ควรที่จะหยิบมาใช้เลยนะครับ คือไอ้แพทซี่เนี่ยมันจะมีหลบหลีกนะฮะ ก็คือหลบหลีกตีเนี่ยมันจะไม่เข้าครับ มัน ก็คือมันเป็นแท้งที่เห็นแก่ตัวนะครับ เห็นแก่ตัวนี่คือยังไงก็คือมันหลบหลีกเฉพาะตัวเองนะครับ แล้วก็จะเด้งเลือด ก็คือถ้าเกิดเปิด UR เนี่ยเขาจะพอใกล้ตายเนี่ยเขาจะไม่ตายแล้วเขาจะ เด้งเลือดขึ้นมาแทนนะครับทำให้ยืนได้อีก ถามว่าถึกไหมถึกดี แต่สู้ได้กับแค่ทีมซีซ่า ทีมเดียวนะครับ เจอทีมลูมินัสโจนชูเวลี่ได้เนี่ยไม่ไหวเลยนะครับ คือเขากันได้แค่ซีซ่านะครับ มัน เวลาซีซ่าตีเขาเนี่ยมันจะไม่เข้า มันจะขึ้นหลบหลีกหลบหลีกหลบหลีก กว่าจะขึ้นหลบหลีกเนี่ยก็ต้อง 5 ดาวเท่านั้นนะครับ ถึงจะเห็นผลนะ 3 ดาวเนี่ยไม่เห็นเท่าไหร่ ยิ่ง UR เนี่ยยิ่งเห็นผลดีเลยนะครับ คือเก่งเลยเก่งในเฉพาะทางของเขา เขาไม่สามารถที่จะไปเสริมกำลังทีมตัวเองได้เท่าไหร่นะครับ เนี่ยอย่าง 5 ดาวก็จะเปิดใช้คู่หู 5 ดาว เมื่อได้รับ damage จนตายครั้งแรกจะได้รับป้องกันสถานะความตายฟื้นฟู HP ตนเอง 20% ขณะเดียวกันก็ล้างเอฟเฟกต์ลบทั้งหมดออก ของตนเองออกการต่อสู้และรอบการใช้งานได้เพียง1ครั้ง ก็คือไม่มีอะไรที่จะช่วยทีมได้เลยนะครับ ทุกครั้งที่ถูกโจมตีโดยตรงจะได้รับอัตราหลบหลีกเพิ่มขึ้น1ขั้น หลบหลีกเพิ่มขึ้นแต่ละขั้นทำให้ผู้ครอบครองหลบหลีกบวก 5% ซ้อนทับได้ 5 ขั้นก็คือ 25% แต่พอไป UR เนี่ยมันจะบวกขึ้นมาอีกนะครับ มันไม่มี skill ไหนที่มันเอื้ออำนวยต่อทีมของเราได้ดีเลยนะครับ มันก็เลยเป็นแท้งที่ ล่างๆเลยนะครับ ไม่ควรให้หยิบมาใช้ ควรจะหยิบโคเอรุหรือว่าฟิงเกอร์มากกว่านะครับ เดี๋ยว วันที่ 29 นี้ก็เดี๋ยวเฟนริวก็จะเข้าแล้วก็ tier เดียวกับนอตันนะครับ สามารถสุ่มมาใช้ได้ ถ้าใครยังไม่ได้ปั้นโคเอรุหรือว่านอตันเนี่ย ไปเลือกเฟนริวก็ได้เหมือนกันนะครับ อยู่ tier เดียวกับ นอตันขออภัยครับพูดผิด <laughs> ลิ้นพันกันนะครับ อันนี้ก็อยากจะแนะนำคร่าวๆนะครับ ซึ่งพวกตัวละคร สายป้องกันเนี่ยมันไปได้หมด เราไม่จำเป็นที่ต้องไปอิงกับบุพเพมากนัก ถ้าไม่ใช่พวกสาย support หรือว่า โจมตีอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วยิ่งเฟนริวเข้ามาเนี่ย คู่กับ จอมมุนการร่างจอมมารเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะครับ OP เลยคือ 2 ตัวนี้ผมแนะนำให้สุ่มเก็บไว้ถ้าใครมีงบนะครับ หรือถ้าใครไม่มีงบเนี่ย ซื้อตั๋ว limited ดองไว้แล้วก็ไปสุ่มตัวที่มัน เก็บ roll ไว้เยอะๆนะครับ เพราะว่าเกมนี้มันดองตั๋วได้ไปลงกับตู้อื่นก็ได้นะครับ ถ้าเราสุ่มมาแล้วมัน ปั้นไม่ถึงเนี่ย สู้ใช้ตัวธรรมดาที่หาได้ง่ายๆ แล้วดาวเยอะๆ จะคุ้มค่ากว่านะครับ อันนี้ผมแนะนำคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ส่วนใครก็ไปพลิกแพลงจัดการกันได้นะครับ ทีมผมก็จะเป็นประมาณนี้ผมใช้นอตันอยู่นะครับ เดี๋ยวอนาคตเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำตัวโคยรู้ให้เป็น 5 UR นะครับ แล้วก็จะมาแทนนอตันก็ได้ รอเก็บเศษนอตันจากคฤหาสน์นะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยลงมาใช้ใหม่นะครับ พอเป็น UR แล้วเนี่ยปลดล็อก 1 ดาว ภายใต้สถานะต่อเนื่องของ Black Day ความเสียหายที่โคยรู้ได้รับลดลงจะลดลง 20%ด้วยนะ ค่อนข้างที่จะถึกนะครับ พอ 3 ดาวเนี่ยปลดล็อกดาวปลุกพลัง Black Day จะฟื้นฟู HP อีก 40% นะ ได้รับความเสียหายลดลงแถมได้รับเพิ่ม HP 40%ด้วยนะครับ ยิ่ง 5 ดาวนี่ยิ่งเก่งเลยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ มันหาดาวได้ง่ายเพราะว่าเราไปมีตั๋วการันตีตรงนี้นะครับ สามารถเลือกการันตีได้เลยว่าเราจะเอาใครนะครับ แต่ต้องรอผมทำจอมูลการ 5 ดาวลุงก่อนนะครับ อีกใกล้แล้วนะประมาณ 3 วัน 4 วันก็น่าจะได้นะครับ ถ้าเรา การันตีทุกวันนะครับ คร่าวๆก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ คือผมได้สร้าง Discord ขึ้นมาไว้สอบถามข้อมูลนะครับ สามารถไปรับชมได้ หรือว่ากดลิงก์เนี่ยใต้คลิปมีนะครับ สามารถเข้าไปพูดคุยกันได้ใน Discord นะครับผมสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ